สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้อาจารย์เปียก มาช่วยอีกแล้วพี่น้อง เหลืออีกประมาณ2หน้าครับก็จะ เสร็จสิ้นภารกิจดินที่ก้นบ่อนะเพื่อนๆนะครับนะ ก็ถือว่าโอ้2คันนี่รวดเร็วทันใจพี่น้องทอยอย่างเดียวครับ ใช้รถแมคโคร2ตัวนะ อาจารย์เปียกกับหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ จัด2คันเลยพี่น้อง โอ้น้ำข้างล่างนี่เขียวดีขนาดพี่น้อง น่าลงไปเล่นจังเลยนะ <laughs> สวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมครับใครที่ ติดตามรับชมแรกๆก็จะรู้นะว่าบ่อนี้นี่โอ้โห ทั้งน้ำทั้งเลนครับแต่ยังดีที่ เป็นเลนเป็นโคลนไม่ลึกครับ ข้างล่างก็เป็นดินแข็งเลย ก็ถือว่า มันไม่ยากเท่าไหร่ครับบ่อนี้ไม่ยากเลยนะผมว่ามันไม่ยากนะครับ มันจะลำบากตอนแรกๆแค่นั้นแหละวันสองวัน อันดับแรกตอนเราเริ่มงานนี่หนึ่งเลยจะไหนจะสูบน้ำนะครับ สอง เลียดน้ำเลียดขี้เลน ก็ประมาณนี้เองนะครับที่เหลือก็ วัดบ่อวัดอะไรเสร็จก็ได้แนวได้อะไรก็ทอยดินใส่อย่างเดียวครับ ขุดบ่อใหญ่ต้องวางแผนครับ ทอยขนาดทอยดินเรายังต้องวางแผนนะแค่ทอยดินนะ หลายวันเลยครับไม่ได้ลงคลิปยาวเดี๋ยววันนี้อัพให้ดูหน่อย ฝั่งซ้ายมือนี่ก็ผมจะตัดก้นอีกทีหนึ่งนะแล้วเอาดินขึ้นไปทำคันก็จบแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาดินในจุดศูนย์กลางออกก่อนครับ นี่เพื่อนๆฝั่งนี้เราเอาออกมาหมดแล้วนะ ฝั่งนู้นก็ได้แนวแล้วเดี๋ยวขยายออกไปสักหน้าหนึ่งครับฝั่งนู้นนะ อันนี้ขุดกัน น้ำกันอะไรไว้ก็ เดี๋ยวตอนปิดบ่อก็จะลงไปละลายให้ครับ ไปละลายคันดินให้ครับด้านล่าง ดินแข็งแล้วนี่ถ้า ใช้รถวิ่งนี่วิ่งได้เลยนะถ้าใช้รถวิ่งนี่ มีที่แข็งให้รถวิ่งได้อยู่นะ ดินแบบนี้ตักขึ้นไปตากแดดไว้นี่แห้งแข็งดีครับนี่ ลึก 4 เมตรครับ บ่อความกว้างก็ 60 คูณ 60 ลึก 4 เมตรแค่นั้นเลย เดี๋ยวตอนตัดก้นตอนแต่ง slope แต่งอะไรก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้เร่งทอยดินก้นบ่อออกก่อนนะพี่น้องนะครับนะ